มา มาจ้ะพี่น้อง พาเข้าป่าคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ ไปไสก็ไปบ่ได้ดอกจ้ะ คิดฮอดป่า นอนก็บ่หลับจ้ะ นอนก็ฝันเห็นแต่ป่า มาพี่น้องเข้าป่านำกันจ้า โอ้ย ดอกนี้ อันนี้ก็ยังมีอยู่จ้ะพี่น้อง เห็ดดำเฮา แต่ว่าช่วงนี้ฝนตกเนาะ เพิ่นสิอมน้ำแหน่จักหน่อยพี่น้องจ้ะ เพิ่นสิชุ่มน้ำแหน่จักหน่อย แต่กอนี้ใหญ่ กอนี้ใหญ่งาม อันนี้ก็เริ่มอาวุโสจักหน่อยเนาะจ้ะ อันนี้ก็ชุ่มน้ำไปจักหน่อยจ้ะพี่น้อง เอาได้คือเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ ฝนตกดูหลาย เห็ดเพิ่นก็สิแบบนั่นแหน่จักหน่อยจ้ะพี่น้อง เอาคือเก่าแล้วจ้ะ นี่จ้ะ จับแฮงก็บ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย เห็ดก็วัยรุ่น คนเก็บก็วัยรุ่น ไปนำกันจ้ะ พอดีกันเลย <laughs> เห็ดวัยรุ่น คนเก็บก็วัยรุ่นจ้า เข้ากันได้พอดี อันนี้ก็งามอยู่นี่พี่น้องเนี่ย ไคแหน่จักหน่อย อันนี้บ่ทันได้อาวุโสปานใด ดอกงามอยู่จ้ะ แต่เสียอย่างเดียวนี่ล่ะ เพิ่นสีเดียวกันกับใบไม้นี่ล่ะ กว่าสิหาเห็นเพิ่นเนาะค่ะเนาะ นั่งลงแล้วก็ลุกขึ้นก็สิตาลาย อันใดดอกเห็ด อันใดใบไม้ คือกันคัก เนี่ย กอนี่แหม โอ้ย กำลังงามๆ พี่น้องเอ้ย เก็บจ้ะนะ ตรงนี้ก็งามอยู่จ้ะ เนี่ย ดอกงามอยู่เด้ พอได้อยู่ดอกจ้า เนี่ย อ่ะ นี่พอได้อยู่จ้ะ พอได้อยู่ เอาเก็บอันนี้ เอามันบ่ อันนี้ก็หลบอยู่ใต้ใบไม้เนี่ยจะสีเดียวกันเป๊ะ สีเดียวกันคักแน่พี่น้อง ใบไม้เปลี่ยนสีเป็นสีคล้ำๆ ดอกเห็ดมันก็คล้ำไปนำ โอ้ย กอนี้ก็ได้ใหญ่อยู่เด้พี่น้อง อันนี้ก็งามจ้ะ นี่ก็งามเนาะ นั่น งามอยู่เด้ อันนี้ก็ชุ่มน้ำคักพุ้นนะพี่น้อง บีบขึ้น แต่ว่าน้ำเพิ่นขึ้นมาข้างบน เห็นบ่ มันฝนตกหลาย เพิ่นอมน้ำจักหน่อย แต่ก็บ่เป็นหยังจ้ะ เอาได้คือเก่า เพราะเห็ดนี่เพิ่นแซ่บจ้ะพี่น้องเอ้ย กินปีแรกแซ่บหลายติดใจบาดนี้ เอาไปผัดใส่เนยใส่เกลือนิดนึงเนาะค่ะเนาะ เอามากินกับขนมปัง เอาไปผัดกะเพราก็แซ่บจ้ะพี่น้องเอ้ย ได้กินแล้วก็ติดใจบาดนี้ ปีหน้าสิขึ้นมาให้เก็บบ่บุ ปีนี้เก็บ ปีนี้ได้เก็บ ปีหน้าสิได้เก็บบ่บุ นี่ก็ดอกกำลังงามอยู่พี่น้อง กอนี่แม่จ้ะพี่น้อง ได้หยุมหนึ่งเลย สองหยุม โอ้ ตรงนี้ก็มาหลายแท้พี่น้อง ว้าย งามคักหลายหม่องนี้แหม ดอกหลายออกกัน พุ้นน่ะ งามจ้ะพี่น้อง งาม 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 อันที่พ้อเห็ดเหลืองจ้ะพี่น้อง เก็บมาละสามดอก ลืมเปิดกล้องจ้ะ นึกว่าแม่นเจ้าของเปิดกล้อง อันมัวแต่ดีใจเห็นเห็ด หันมาเบิ่งอีกเทื่อ เอ้า กล้องบ่ทันเปิด ลืมเปิดกล้องจ้ะพี่น้อง เปิดแค่นี้ละ เอาเท่าที่ได้นี่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็ดอกใหญ่ดี แต่ว่าเพิ่นยังบ่หลายจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะ เบิดป่าก็เพิ่งพ้อแค่นี้ล่ะ ได้จักดอกดอก เดี๋ยวให้เบิ่งพี่น้องจ้ะ ได้จักดอกบ่ แต่ก็ดอกใหญ่ดีอยู่ เนี่ยจ้ะ ดอกใหญ่ๆ อยู่ อันนี้ก็สิเก็บเบิ่ง อันนี้คิดว่าเป็นเห็ดเผิ้งขาลายล่ะพี่น้อง เก็บเห็ดเผิ้งขาลายแล้วก็สิพาพี่น้องเมือดอก อันเริ่มปวดหลังปวดแอวแล้วจ้ะ เนี่ย เห็ดขาลายยังมีอยู่ นึกว่าแม่นเพิ่นบ่ทันได้ นึกว่าเพิ่นเบิดแล้ว เบิดหน้าเบิดหยังมันแล้ว อ่ะ จ้ะ เนี่ยจ้ะพี่น้อง กลับมาฮอดบ้านแล้วเนาะจ้ะเนาะ เลือกแล้วก็เหลือแต่สิล้างละจ้ะ บัดนี้ก็สิเก็บอันทำความสะอาดอีกนิดหน่อยก็สิล้าง ก็ได้มาหลายเติบอยู่ดอกค่ะพี่น้อง ก็ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะค่ะ จนจบคลิป อยู่นำกันจนจบคลิปเนาะจ้ะเนาะ ก็มื้อนี้ก็สิลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้า สิเอาเห็ดมาที่ได้มาให้เบิ่งก็นี่ล่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ